ซูชิมาเอ้ย312 บาทโอ้ยดอกนี้มา 9,360 บาทเลยนะเพื่อน ซูชิหน้าปลาแซลมอนป้าตะกี้เนี่ยฮะทุกคนโอ้โหมาทั้งแผงเลยเนี่ยฮะ อ้าวมาทั้งแผงเลยนะคะเพื่อนๆนะ 9,672 บาทเนี่ยฮะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Lucky Neko นะคะ หรือว่าเกมแมวนรกในค่าย PG ของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็เอาทุนมาที่ 3,000 บาทนะคะทุกคน วันนี้เอาทุนมา 3,000 นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าทุน 3,000 ของเราเนี่ยจะสามารถทำกำไรให้เราได้กันสักเท่าไหร่นะคะทุกคน มาเดี๋ยวจะซื้อ free spin ไปเลยนะคะสัก 750 ก่อนเลยนะคะ เปิดแรกไหมหรือจะซื้อมากกว่านี้ อ่ะซื้อ 2,000 ซื้อไป 2,250 บาทนะคะทุกคน bet 30 บาทนะเพื่อนๆมาจัดไปจ้ะทุกคนมาได้มา 12 free spin นะคะ อึ๊บมาเปิดแรกได้มา 24 บาทนะคะทุกคน ไปไปคุณไป ปึ๊บ12 บาทเพื่อนๆ โอ้โหแล้วดูคูณคือมาตลอดนะเพิ่งจะได้มาแค่36 บาทอ่ะสวยคูณ14ไปดีดอกนี้336 บาทมาอีก84อุ้ยสวยมาอีก840 บาทนะคะทุกคน เอาไปจ้ะมา21 บาทนะคะเพื่อนเอ้าเงินรางวัลก้อนโตเข้ามาแล้วนะคะได้มา 1,281 บาทนะคะเพื่อนนะแต่ก็ยังไม่เท่าทุนเราอยู่ดี พัดมา384 บาทนะคะเพื่อน ไปอีก4รอบสุดท้ายเนี่ยค่ะ คูณมากระหน่ำไม่ไหวแล้วจ้าคูณ20แล้วนะตอนนี้ รอบสุดท้ายแล้ว เราจะขาดทุนหรือเปล่าเพื่อนโอ้โหขาดทุนตาม step นะคะกับเกมแมวนะคะทุกคนนะซื้อไป 2,200 นะคะได้มา 1,700 นะอ่ะเอาใหม่นะคะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ซื้ออ่ะเดี๋ยวจะปั่นไปก่อนละกันนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยซื้อ ซื้อเลยดีกว่ามาราคาเดิม 2,200 นะคะโอ้โหเหลือติดตัวอยู่แค่245 บาทนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บปึ๊บ พัดมาลูกเอ้ยคูณ10ไป450บาทนะคะ450บาทนะคะทุกคน เปิบไปคูณ16แล้วอุ๊ยทำไมไม่เป็นตัวเคนะ โอ้โหทุกคน ยับอีกแล้วแน่นอนรอบนี้นะคะ เอาเคมาลูกเอ้ยสวยไป702บาท เอาอย่างน้อยก็ขึ้นพันเหรอวะนะคะทุกคน702บาทนะเมื่อตอนนี้ได้มา1,200แล้วนะ รอบสุดท้ายโอ้ย ได้มา1,200นะคะทุกคนซื้อ2รอบก็ขาดทุนทั้ง2รอบเลยเนี่ยค่ะเพื่อนนะ ไปซื้อ750ละกันมารอบนี้เหลือแค่1,000กว่าบาทนะคะทุกคน คูณ10ไป40บาท ไปจ้ะมาอีก20นะคะ โอ้โหได้มา60บาทนะคะเพื่อน ปึ๊บ48บาท มาอีก12บาททุกคนหูยซูชิน่าจะแบบมีตรงกลางสักตัวหนึ่งก็ยังดีเนี่ยค่ะทุกคนนะ คูณก็ขยันเข้าจริงนะคะทุกคน อย่าบอกนะว่ารอบนี้จะเป็นอีกรอบที่แห้วแดกเอาเอ้ยคูณมาไปจ้า132บาทเพื่อนๆ โอ้โหตาม step นะคะขาดทุนตาม step นะทุกคนนะ252บาทเนี่ยนะทุกคนเหลืออยู่900นะไปซื้ออีกมาซื้อเลยนะคะซื้อตลอดเลยซื้อตลอดสายเลยแล้วกันคลิปนี้นะคะทุกคนนะ ไปให้สุดเลยก็แล้วกันนะคะน้องๆไหนที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคนนะ เชื่อสิว่ารอบนี้เราต้องได้กำไรแน่นอนนะทุกคน แต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะ เราจะไม่หัวร้อนนะเราจะเล่นแบบใจเย็นๆ ไปคูณ18 72บาท โอ้โหแล้วดูคูณเข้ามานะคะเพื่อนถ้าคูณเป็นวายได้ก็ดีเนี่ยทุกคนบอกเลย ซูชิมาเอ้ย312บาทโอ้โหดอกนี้มา 9,360 บาทเลยนะคะเพื่อน ซูชิหน้าปลาแซลมอนป้าตะกี้เนี่ยค่ะทุกคนโอ้โหมาทั้งแผงเลยเนี่ยฮะ อ้าวมาทั้งแผงเลยนะคะเพื่อนๆนะ 9,672 บาทนะคะทุกคน สุดจริงบอกแล้วว่าซื้อรอบนี้เราต้องได้แน่นอนนะคะทุกคนนะ มาอีก56บาทนะเพื่อนอีกรอบนึงเหลืออีกรอบเดียวโอ้โห ได้กำไรขนาดนี้แล้วรออะไรล่ะเลิกเล่นดินะทุกคน โหซูชิน่าจะแบบ แค่นี้ก็พอละนะคะภาคภูมิใจแล้วนะคะทุกคน 9,828 บาทนะคะทุกคนทั้งหมดอะนะตอนนี้ก็มีอยู่ 10,000 นะเพื่อน ขอไม่ซื้อต่อแล้วนะคะได้กำไรมา 7,000 พอใจและดีกว่าไม่ได้นะคะก็คิดว่าวันนี้จะไม่ได้กำไรจากเกม Lucky Neko หรือเกมแมวแล้วนะคะทุกคนนะก็ เดี๋ยวเราจะพอแค่นี้ก็แล้วกันเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เพื่อนก็กดคลิกเข้าไปได้เลยเนาะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย